สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dragon Encounter นะครับมังกรตัวพ่องเลยนะครับผมเราอยู่กับ 3 คนอ๋อพ่องใช่ไหม
อ๋อ
เราอยู่กับคนที่หาวนะก็คือพี่ไมค์ GuardianTV หรือเทพ
จะแนะนำใหม่ทำไมอีกรอบวะไอ้เหี้ย
มานคราฟซ่า ต้องแนะนำแล้วก็โบทบุยนะแจ๊ะนะครับผมจาก
ใช่
Steep Family แล้วก็ผมครับเคียวมีฮิฮินั่นเอง วันนี้เรามาลง dungeon raid boss กันกดเลยทุกคน
ไปดิ
พร้อม มึงก็กด
เอาละ
ไป มาแล้วโอ้โห มังกรตัวนี้ Riding Dragon
ไหน
เป็นมังกรแห่งสายฟ้ามามัน
โอ้
บวกดิบวกดิ
ลงมาแล้ว บวกได้ยิงฟรียิง
โอ้
เคียว
มาประเด
ดูเท่ไว้เคียวนี่
เอ้ยพวกเราดูมีความแกร่งกล้ากล้า
ดูตัว
มันถึกอะมันถึกอยู่
แกร่ง ตัวนี้ถึงใช่ไหม
ถึงที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมา
ข้อมูลแน่นข้อมูลแน่น
หัวใจมังกรหัวใจมังกรหัวใจมังกร
ยิงมันยิงหัวใจ
พี่ไม่เลี้ยงมันบ้างเหรอ
ยิงแล้วมันจะลงมา
มันเอาหัวใจมังกรปักไว้ไง
เขามีหัวใจ
หัวจุยยิงหัวจุยมัน
ทุกคนก็มีหัวใจ
เดี๋ยวพี่มันปล่อยจูแล้วพี่ฆ่ามัน
ไหนว่า
เข้า
ยิง
จูเลยวะ
เกียจูยาว
ตูด ตูดบาน
ตีตูบานโดนปล่อยหมูป่าปล่อยหมูป่ามาทำไม
เฮ้ยโหมันอึดมากอะแบบอึด788อึด
ป่าให้หมูป่า
เฮ้ยมีลูกน้องปล่อยออกมาด้วย
ฆ่า
ลูกน้องเยอะแล้วก็หัวใจยังอยู่หัวใจยังอยู่หัวใจ
ยิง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 หัวใจ หัวใจมังก
ใช่
รพังแล้วพังแล้ว พังหัวใจมันพัง
เหมือนลูกน้องคือแบบเป็นแบบถ้าหัวใจไม่พังมันก็จะไม่ตายลูกน้องมันอะ ว่าป่ะพี่
ยิงมัน ทำไมตายโอ้โหโดนไปแบบครึ่งหลอด
นี่
ตายเลยวะ
ลูกบอลเกนจิ
ปล่อย skill รัวๆโหอึดแบบมีความอึดที่แบบคงทนมาก
รถสองหลอดแล้วเว้ย
อึดทนแตกยาก
ไม่ใช่ละ ให้มันอึดทนนานคูณตาช้างอ่ะ
แต่ง่าย
มา ลงมาบินลงมาไอ้น้อง มันลงมาแล้วพักพวก ลุยมัน มานากูหมดเลย
โอ้
ล่อซะมานากูหมดเลยโอ้
เออ
โหมันตีเราไม่เข้าเลยเรามีความอึดทนแตกยากมากที่สุด
เลือดตั้ง200,000เหี้ย
โคตรเยอะ เยอะเฮ้ยหัวใจมังกรมาแล้ว ยิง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 
โย โย
หัวใจมังกรจะพังไม่พังไม่พังเลยโอ้โดนช็อตเอาผมตายว่ะฮะ
โย ไอ้เคียวกากว่ะ
เอาตายเหมือนกันคืออะไร
เฮ้ยผมตายได้ไงอะ
เฮ้ยตายด้วยอ่ะฟื้นดิวะร้อยลู
อ๋อตายไปฟื้นดิ
เฮ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้วเอาทุกคนก็ตายเหรอแล้วทุกคนตายได้ไงวะ
ปี้เอง ตายหมด ทำอะไรวะเราถ้าไม่ตายเหรอ
โย
ที่โดนอะไรตายวะ งงที่หายเลือดตั้งแสนกว่า
ตายแบบงงๆเลือดเยอะ
ตายแบบงงๆ
หรือว่าเราไม่ยอมทำลายหัวใจมังกร แบบช้าไปอะไรอย่างงี้ป่ะ
มั้ง
มีความเป็นไปได้
เพราะว่ามันใช้ท่าไม้ตายไอ้ท่าไม้ตายที่ว่าน่าจะตายหมด
ถ้าไม่ตายอันแม่ง โอ้มังกรตัวนี้ก็ไม่ใช่ขี้ๆทำเราตาย
ใช่ ตายได้ไงต้องเทพอยู่วะ
ไม่ขี้ไม่ขี้
นั่นไงหัวใจแน่นอนข้างบนใช่ไหม หัวใจหรือว่าลูกน้อง
ใช่ ยิงมันยิงมัน โอ้โห มานานี่แบบ
หัวใจมาหัวใจมาหัวใจมา
ยิงหัวใจ
นี่ไงหัวใจชัวร์เราไม่ได้ทำลายหัวใจมันเลยตายเลย
หัวใจ โอ้ย โดนมันบังหัวใจพังยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำลายหัวใจ
ปล่อยทุก skill อะตอนนี้
เราต้องรับมือมันให้ทันนะพี่
ทำไมมันเอามือตบเหรอ
ไปแล้ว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 
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู
ทุกคนเกนจิ
เฮ้ยรอมันรอมัน เลือดนี่แทบไม่ต้องเพิ่มฮัลโหล
เพิ่ม
เฮ้ยหัวใจมาแล้วหัวใจเอาหัวใจ
แต่มานา
ใจไปเอาหัวใจเอาหัวใจเธอมา
ช่วยกันยิงหัวใจทีหัวใจมันพังยาก
อู้ตายนี่ไง
ตายอีกแล้ว
นั่นไงหัวใจแล้ว
อ๋อเพราะเราต้องรีบยิงหัวใจ
นี่ไง โอ้ตัวนี้ไม่ยากกับบอสอีก
ใช่เด้
ไอ้ห่าไม่ยากกับบอสสุดท้ายอีก
โอ้โหเอาดิ
โคตรเปลืองรูขี้
คือเราเคยลองเล่นกันมาแล้วรอบที่แล้วคือเราไม่ตายเลยเพราะว่าพี่ไม้เขาแทงหัวใจให้
กูเทพไงรอบนี้กูนั่งเล่น Facebook ไอ้สัตว์
แต่รอบนี้คือไม่ยอม แทง เฮ้ยหัวใจยิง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 
เออรอด
พังแล้วพังแล้วโอ้ย
กูนั่งเล่น Facebook ไงรอบนี้สบายใจ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน
โอ้รอบนี้ไม่เป็นการเป็นงาน
<laughs>
แบบตรึงตรึง
auto ไว้ไหมใช่ไหม
ตรึง
ออโต้
auto ไว้ไหม
เปิดออโต้เฮ้ยผมมีถ้าไม่ตาย
หัวใจหัวใจอยู่ไหนมายัง
ฮะหัวใจไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
มันมีลูกน้องไม่ออกมา
ดูไว้คอยดูไว้คอยดูไว้
ยังไม่ออกยังไม่ออกต้องรอมันโอ้ยเจ็บว่ะ
ไหมอย่าเพิ่งเล่นเฟซดิมาแล้ว
เฮ้ยหัวใจหัวใจล่อ
เข้าไปถึงตัวเข้าไปถึงตัว
ยิง ยิงเร็วๆ
เข้าไปถึง
ร้อย
พังแล้วพังแล้ว
ตัว มาเจียเว้ย
มันครับซ่าเปิดออโต้ป่ะเนี่ยมันครับซ่า
ออโต้ดิตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เป็นไงยอมรับ
มันครับมันครับ
กูแคสรอบก่อนกูก็ออโต้
นี่ยิงธนูรัวๆยิงธนูรัวๆโอ้รถเลือดไหลเป็นโลหิต
หัวใจเปล่าหัวใจเปล่าหัวใจเปล่า
โอ้เจ็บเจ็บ
หัวใจมังกรจะไม่ยิงหัวใจ
โอ้อย่างนี้ขวดเลือดมีไว้ทำไมวะหัวใจมาแล้วยิง ยิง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  ไตหัวเจมเต็มหัวใจ
เนี่ยกูบัฟฮิวได้เห็นปะล่ะ
ก๊อต ตัวพ่องจริงครับ
อันนี้สมควรเป็นตัวพ่อง เพราะมันเก่ง
แล้วมันก็ตายยากมาก ตายยากยิ่งกว่าพ่อง นี่
น้ำแข็ง
เลือดมันเหลือ 5 หลอด
โอน
เอายิงดิ
ลูกกระสุนดาวตกเปกัสซัส
ปุ้ม เปกาซัส เปกาซัสนี่เป็นสัตว์ เป็นคำด่าชนิดหนึ่ง ใช่ไหม
สัตว์เคียว
เปกาซัสด้วย
มึงเคยโดนซุงป่ะไอ้เคียว
ยิง มา
วง
ไม่โดนไม่โดน
ซุงเทพเจ้าสายฟ้า
เฮ้ยอยู่ในเกมสมาธิต้องตั้งมั่น เข้าใจไหม
ไอ้เหี้ยใครจะดู skill มันแต่ละคนดิพี่เห็นหลอดเลือดป่ะเห็น skill ป่ะแม่งเต็มเลยสองแถว
เออกดไปกด ไปกดไป โอ้ยมันบินไปบินมาเอ้ยหัวใจหัวใจ
I love you
โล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 เออ
ได้เด้
เรียบร้อย
โย โย
ลงมาลงมาไอ้น้อง
มานาหมดแล้วเว้ย
ลงมาไอ้น้อง อ๋อเดี๋ยว
ไปขออีกห้าหน่อย
ปล่อยหมดแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ตาย
มันน้ำหมดว่ะ
โย ตูมโอ้ยรถเยอะ
เดี๋ยวตายเลย
เฮ้ยหัวใจหัวใจมาแล้วยิงยิงยิงเดี๋ยวเราตาย
เดี๋ยวเคียว โอ้โห
โอ้ยพังพอดีโอเค
เอาหัวใจทูมัดโซมัดเวลิมัด
ตอน
<laughs>
รัก
ไล
ไม่ได้ว่า
มาก
ลา
อะไรนะ
นะ
คนละอย่างฮัลโหลแล้วทำไมเธอมันถึงยาว
เฮ้ยหลอดจะหลอดแดงแล้ว
ช
ริอสุดท้าย
วๆได้ไหมเฮ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ใจ ด้วยใจฉันเขียว
หมา เฮ้ยหลอดสุดท้ายหลอดสุดท้าย
รักเธอมากมายบ้ามายมัน
สุดท้ายแฟนสวย
ใช่แล้วจ้า
มากมา ยเอาหัวใจหัวใจ
แต่มานาหมดมึงเลิกบินที มุมกล้องมันสวยมากเลยเนี่ยแบบตอนบิน
ตายเราไปเราตายเราตายโอ้ยเกือบ
เฮ้ยหัวใจลืมยิงขอโทษเพื่อนเราไม่ได้ยิง
โอ้ยไฟปล่อยมันตายไม่ต้องฝืน
โย่ เราจะต้องเป็นคน last shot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  จะ
เอาเลยวะ
อ๋อ เฮ้ยมันจะตายแล้ว
อีกนิดเดียว
คุณจะต้อง last shot คุณจะต้อง last shot
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหไม่ตายหัวใจมา
เฮ้ยโอ้โหหัวใจมา ยิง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  พังไงวะเนี่ยพังไงโอ้ย
โดนเลยโดนเลยไม่ มีมาน่าเหลือ
พังแล้วพังแล้ว
รีบจบรีบจบ
จบ
รีบจบจบยิงกันยิงฟรีอ้าวระวัง
เย้ เอาเงินคืนมา 100 เลยสัตว์
โห tag team ที
เอาเงินคืนมาด้วยกูเสียไป 200เนี่ยตาย2
กว่าจะตาย
รอบเนี่ยได้มา100 เดียวเอง
โอ้ กูเหนื่อยมากได้รับ100 ruby
โคตรกากเลยเหี้ย
เฮ้ยใครกากไม่มี
ไหนเคียว
โอ้ได้ดี <laughs> ได้ดีด้วยนะ
จ๊อกว่ะ
ถือว่าเราทำได้ดีนะจริงๆตามหลักแล้วอะ <laughs> ทำไมตาแรกนี่มาอย่างเทพเลย
ใช่
ตอนอัดนี่มาอย่างกากเลย
ตายยังเฉียด
<laughs> ในเมื่อเพื่อนๆทิ้งเราแล้วนะครับเราจะไปลุยเดี่ยวกันในหอคอย Tower of Purgatory โดยให้เราเข้าไปที่เมืองครับผมเป็นหอคอยที่เราต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆหลายๆชั้นนะครับผม ใครเคยดู Sword Art Online ก็จะประมาณนั้นเหมือนฉากจบของมันที่มันไต่หอคอยไปเรื่อยๆอะเดินมาครับเดินมาที่ผู้หญิงเสื้อม่วงคนนี้แล้วก็คุยกับเธอครับผม โจ้ ทดสอบความสามารถของตัวเองหรือไม่ใช่เอาเลย ก็ก่อนหน้านั้นผมก็ไต่มาแล้ว1 2 3 4 5เราจะมากันที่6นะครับผม tower ที่6นั่นแหละ tower นี้นะครับถ้าจบเราจะได้ของฟรีนะก็จะได้อะไรไปลองดูกันก่อนเลย มาแล้ว Tower of Purgatory ชั้นที่6ไปลุยไอ้น้อง ยิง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 เอามัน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  เอามันเอามันเร็วเร็วรัวรัว รอมันรอมัน รอมันยิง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 ไว้ใส่เข้าไปใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้ง มาบอสพัมกินเมส มาเข้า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 มา นี่หยอ ยิงมันยิงมันยิงมัน หยอตูมโอ้โหทีเดียวตาย <laughs> โอ้โคตรโหดเลยครับผม โอ้โห แล้วก็ได้มาแล้วครับรางวัลสำหรับคนที่ได้ SS นะครับโอ้โห5ดาวอยากได้5ดาวแบบนี้ไปใช้กันฟรีๆล่ากันได้ที่ Tower of Purgatory นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนใครอยากลองเล่นเกมนี้ Dragon Encounter โหลดมาได้เลยครับไปลองเล่นกันได้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แย่แล้วเจอกันบ๊ายบาย
Minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.